อ้าวเนี่ยครัวอีแม่ถ้าจะลืมจะอี้นะอยู่ด้วยกันมาได้ละ
ไก่ อย่างมาเนี่ยจะอีกกับแม่ล้ำเหลือลูก
ก็ไผ่ล่ะเตี้ยวอย่างแบบฟังสักอย่างอะปู้อย่างแบบฟังอะลึงไปลึงบอด
ก็แม่ให้ได้สตางค์แม่คืนแล้วลูก
โอ้ยยังมันยังแต่กับอีแม่อะก็ตามใจเตอร์ให้คนความอยู่แต่ก็ไปเลยไกเตอร์มาเลี้ยงละคนลึงใจอะ
Yes. Okay.
แม่หลวงฟังกี่เตื้อ แม่หลวง
มันได้กินแล้วเบ้อตกเสียเบอร์อะอย่างหำหม้อป้าเหย
ไก่อะมันไล่ป้าออกจากบ้านอะขอป้าไปอยู่กับแม่หลวงเดี๋ยวคนเด้อมันบอกป้าอยู่ตัวอะ
ยังไดไล่แถวแม่ออกจากบ้านปุ้น
กันนะ ป้าเลี้ยงมันมาใหญ่ปั่นอีแล้วก็มันมาไล่ป้าออกบ้านเนี่ยกาแม่หลวง
เฮ้ยจะไปให้ไปให้ป้าเหยแม่หลวงใจบดี ก็ได้จะจัดการเฮ้อแต่บัดเดียวนี่นะใจบดีขยะขยะกินข้าวมากินข้าวด้วยกันก่อนปะปะเดี๋ยวจะจัดการเฮ้อใจปะมาเนี่ย
เออได้ได้ป้ากินตัวเนอะ
เออมากินข้าวนี่มานะแอ๊บหมูนี่ล้ำก็ได้เอานั่ง ปลาชิมพอนี่อะ แม่หลวงแอ๊บหมูนี่โคตรเข้าอุ่นห่อนๆนะ อืม อย่างใด แม่เลี้ยงมาไงมาไหลแม่ออกจากบ้านฮะ
แต่กะลูกทรพีชัดๆ
เออแต่กะไก่น่ะมันตึงเป็นลูกทรพีแม่หลวงกึดพอเตอร์ถ้าแม่หลวงเป็นไก่นะแล้วเจอแม่ลึงจะอี้นะแม่หลวงอ่ะก็ต้องเป็นลูกทรพีเหมือนกันนะ
มันอย่างมันได้อย่างเอ้ย โอ้ไก่มาก็ดีแล้วลูก ดูโทรศัพท์แม่กำล้อแม่โอนตังอ่ะโอนแม่กำ
โอนสตางค์อย่างอีแม่แต่ว่าน้องกล้าโอนอีแม่นี้เหรอ
เออก็แม่นละเปิ้นโทรมาว่าวันนี้ให้แม่โอนไปแหมสองแสน
สองแสน อ๋อโอนกล้าอย่างแม่ถึงสองแสนก่อน
เปิ้นโทรมาว่าบัญชีของแม่เนี่ยมันเป็นอย่างก็มั่วที่มันเกี่ยวกับผิดกฎหมายอะลูกเปิ้นถึงแม่โอนไปเปิ้นจะไปตรวจสอบมาได้แล้วถ้าเปิ้นตรวจสอบเสร็จแล้วบ่มีปัญหาอย่างซักอย่างแล้วนี่นะเปิ้นก็จะโอนคืนมาให้แม่
โอ้ยอีแม่เฮ้ยเปิ้ลโทรมาเนี่ยบอกให้แม่โอนสตังค์อีแม่ก็จะโอนเนี่ยกะอีแม่อีแม่ไม่ได้พอข่าวห้องกะมันเนี่ยเป็นมิจฉาชีพมันจะมาจุสตังค์อีแม่นะก้าโอ้ยแล้วนี่ โอนไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยฮะ
อืมก็โอนไปสามแสน
ฮะสามแสน โอ้ยอีแม่ฮาปากกามันจะโอนคืนอีแม่เนี่ยโอ้ยอีแม่มันจะป้าให้หัวใส่อีแม่สามมาหูก็
เฮ้ยบัดใจนะไกด์ มันให้แม่โอนไปตรวจสอบมาได้ลูกแล้วเนี่ยมันให้แม่โอนไปหำสองแสนเปิ้นจะเอาไปตรวจสอบถ้าเปิ้นตรวจสอบหมดแล้วบ่มีปัญหาอย่างนะเปิ้นก็จะคืนสตางค์ให้เฮาหมดเลยนะลูก
โอ้ยแม่ อีแม่อีแม่ฟังน้องก่อนฟังน้องดีๆนะมันเป็นมิจฉาชีพมันโทรหาอีแม่นะเพื่อจะหลอกเอาสตางค์อีแม่มันจุสตางค์อีแม่อ่ะถ้าอีแม่โอนไปขึ้นมาเนี่ยมามันก็จุอีแม่กะอย่างเอี้ยอีแม่จะโอนมันอยู่กะ
เฮ้ยมันจะจูได้ได้อะลูกถ้าแม่บ่โอนแหมสองแสนนะนะสามแสนนะนะแม่ก็จะไม่ได้คืนเสี่ยงลึงเลยนะลูกโอนเตอร์โอนเตอร์แม่แค่ได้สตางค์คืนนะลูก
แม่ แม่โอนมาไปแล้วสามแสนนะยังจะโอนมันอยู่อุ้ยมันจุอีแม่ตึงบอกแล้วมันจุอีแม่อีแม่ฟังน้องกา
มันบ่ได้จุ มันโทรมาจากหน่วยงานตรวจสอบแต๊ๆเลยนะลูก
โอ้ยอีแม่บาโอนบาโอนจะได้ใกล้กับบาโอนตึงบาโอนอุ้ย
แต่อีบดายอ่ะก็ยะฮือแม่บดาย แม่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ละ ค่อยเปิ่งปลาอาศัยหน่อยก็ยะฮือแม่บดาย
โอ้ยอีแม่อีแม่เนี่ยมันลึงแตะลึงว่าไงตึงบอกว่ามันเป็นมิจฉาชีพมันมาจุเอาตังอีแม่อีแม่ก็ตึงมาฟังน้องกะฟังกะหูนะฟังกะอู้อย่างฟังกะ
อุ้ยมันไปจูจะได้ลูกป้อนนะพยายามช่วยเหลือแม่โทรมาตึงวันตึงวันเป็นสองสามวันแล้วนะลูก
เออเอออีแม่ถ้าอีแม่จะโอนตังแม่สองเซนนะอีแม่ก็โอนเลยโอนเลยนะอีแม่ก็เก็บผ้าเก็บขวานแล้วก็ไปอยู่แต่ไหนก็ไปเลยบัดถ้ามาอยู่แต่ไกลละบ้านหลังเนี้ยบัดถ้ามาอยู่ละอุ้ยไกลตึงมาเลี้ยงคนเท่าลึงแต่อยากไปไหนก็ไปเลย
เฮ้ย ไก่ กล้าไล่แม่กันมาเดียวเนี่ยลูก ไก่
แม่หลวงแม่หลวงก็ฟังเอาเตอะเป็นแม่หลวงอ่ะจะอดได้ก่ออุ้ยคนเนี่ยมันลึงไปลึงง่าโอ้เปิ้นโอ้อย่างนะตึงมาฟังจะโอนให้เปิ้นติ๊กติ๊ก
ป้า ถ้าป้าใครโอนน่ะป้าก็โอนเลยบัดถ้าไปฟังมัน เดี๋ยวมันหลวงเนี่ย จะเป็นคนป้าป้าไปอยู่ติดสบายสบายเองมาถ้าไปง้อมันโอนเลยป้า
หันก็แม่หลวงอ่ะเปิ้นเข้าใจ แม่หลวงเปิ้นเป็นแก่บ้านที่มีความรู้นัก ตัวจะไปมาอวดลวก
ป้าป้า ทำทำไมง้อมัน
ตามสบายเลยอีแม่ให้ไปตามใดก็ไปเลยเจอเลยแล้วก็โอนเป็นเสี่ยงๆหนึ่งไม่ได้เหลือสักบาทโอนไปเลย
เข้าใจป้า
แม่หลวง แล้วป้าป้ามาวัดอย่างนี้น่ะ
มาต้องถามเสียเลี้ยงวัดเลี้ยงวาเนี่ยใครโอนก็โอนเลยเหลือสองแสนทุนท้ายแล้วเหรอโอนไปเลยบ่าถ้าไปฟังมัน ไก่น่ะมันจะลูกตัวลูกใครกับหู้ต้องไปฟังมันโอนเลย
ใกล้กับลูกป้านะกะแม่หลวงอู้อย่างใดอ่ะ
ลูกตัวเก่ากะ ถ้าลูกตัวอู้แล้วตัวยังไม่ฟัง ลูกอู้นี่บ่ฟังไปฟังไผ่กับบ่หู้ไอ้ตีในโทรศัพท์นั่นน่ะหูจักคนกะเคยหันหน้ากะ
บักเกยแม่หลวงแต่เปิ่นเป็นเจ้าที่ของรัฐนะแม่หลวง
ยังบ่ยังแต่กับป้า อันลำเหลือก็โอนคือมันแล้วใจไปเหี่ยปะโอนเลยไผ่ตึ้มว่าหยังโอนเสร็จแล้วก็อยู่วัดนี่ถ้าปิกไปอยู่บ้านนึกมีไผ่เอาเนี่ยคนลึงยังป้านี่นะไผ่ก็ตึ้มเอาไม่หลงก็ตึ้มเอา
แม่หลวง
โอนเลยค่ะใจโอนโอนเลย
แม่หลวงอ่ะก็ป้าก็แค่ได้สตังค์คืนน่ะ
ก็มันจะไม่ได้คืนอย่างป้ากับมันมาจุป้าถึงรอบแรกรอบสองรอบสามรอบสี่นะมันต้องมาได้คืนสักบาทอะบันเรืออย่างสักอย่างแน่โอนเลยอ้าวใครโอนก็โอนเลยมันต้องไปฟังมัน
แล้วป้าจะเยอะจะได้อ่ะแม่หลวง
อ้าวแต่ถ้าใครอยากอยู่วัดก็โอนสตังค์บัดเดี๋ยวนี้โอนไปคือเขาเลยพออยู่วัดนี่แต่ถ้าไปอยู่บ้านก็เจือลูกบ้านเอาโอนเลยเต็มที่
อ๋อ ป้าป้าบอกกันได้แม่หลวงรอป้าตัว แม่หลวงรอป้าตัว ไกด์ แม่บ่โอนละลูก แม่หลวงบอกแม่ว่าถ้าแม่โอนสตางค์จนเสี่ยงอ่ะแม่จะได้ไปอยู่วัดปุ้น
อืมดีแต่เหรอที่ลูกตัวเกาอู้เนี่ยตึ้งแบบฟัง
ก็แม่ใครเดใคร
ยัง ยังมันยังตะกี้แม่ฮะ
บ่โอนก็ได้
โอ้ เนี่ย เมาก็ส่งสวัสดีวันจันทร์สวัสดีอังคารตึ้งมาหูเรื่องหูเล่าอย่างกับเปิ้นสักอย่างหน่อยแม่เนาะอ่ะนี่ พอนี้พอนี้ เนี่ย แม่พอนี่เนี่ยอ่ะดูเนี่ยคนเท่าน่ะโดนมิจฉาชีพลองโอนสตางค์เนี่ยแล้วจะมีอันเดียวนั่นน่ะดู ดูคาออกทุดทุดเนี่ยโอ้ฟังพวกไอ้แม่เวลาอู้อย่างอ่ะ
มันจุแตกอะไก
อีแม่ นี่แม่ยังมาโหตัวตะกะ ถ้าเป็นหมอกน้องสาวนะจะเอาแม่เซฟฟาดกับหมอนี่เป็นอีแม่มาได้เนาะ โอ้ยอดเอาอดเอา โอ้ยอดเอาอดเอาอีแม่อีแม่ โอ้ย
มาจู้กันแต่จู้กันว่าสตางค์ตั้งสามแสนคน แกตายแบบด้วงเงา
ใครอยากให้แม่หลวงทำหนังกำเมืองต่อไปก็สนับสนุนตรงนี้เจ้ากดปุ่มขอบคุณนะเจ้านะมันจะมีพอว่าเขาจะสนับสนุนกี่บาทเริ่มต้นที่หกสิบเก้าบาทเนาะเขาก็เลื่อนพอไปเรื่อยๆสูงสุดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เนาะเขาก็กดเนาะเลือกได้สมมุติหกสิบเก้าบาทสนับสนุนกดเนาะ อ่าเรียบร้อยมันจะชำระเงินสำเร็จอ่าก็จะขึ้นหน้าแมวสองตัวอีนะเจ้าถือว่าสนับสนุนแม่หลวงเรียบร้อยแล้ว